บัตรเครื่องไฟฟ้าอย่างมากมายแต่ขออย่างเดียวต้องยาแยกเลือดผ้าก๊อซสำลีไม่มีเข็มไม่มีแอลกอฮอล์และเวลาเราต้องการเลือดเลือดจะได้มันจะได้ปลอดภัยครับนี่เป็นเรื่องจริงเราต้องมนุษย์เพราะบุญกุศลเป็นตัวกำหนดครับยิ่งเวลาผ่านไปความตายก็ใกล้เข้ามานี่คือบุญที่ยิ่งใหญ่ที่จะดูแลจิตใจของเราให้มีความสุขมีแต่ความเจริญแล้วดารามาด้วยตัวเองแล้วเงินอันนี้ไม่มีใครจับนอกจากกาชาดเอาไปซื้อถุงใส่เลือดน้ำยาแยกเลือดผ้าก๊อซสำลีนะครับถ้าใครมีโอกาสได้ไปเห็นผู้หญิงที่แท้งแล้วเสียเลือดเราจะรู้สึกมีความสุขมากๆทำให้เขารอดตาย20 บาทเองบัตรไป20 บาทถ้าซื้อทั้งเล่มก็500แล้วดาราก็มาด้วยตัวท่านเองเพื่อจะเอาเงินไปให้ได้กาชาดเยอะๆท่านต้องเชื่อเรื่องการทำบุญนะถ้าต้องมีบุญเราก็ไม่ปลอดภัยแล้วเชื้อเอดส์มันก็เยอะแยะเราจะได้มีเลือดที่บริสุทธิ์เพราะเอาเงินตรงนี้ไปเช็คน้ำยาไปซื้อน้ำยาเช็คไวรัสบีไวรัสซีครับ20 บาทเองซื้อถุงใส่เลือดให้กับแม่และเด็กที่ติดเชื้อเอดส์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินอันนี้ไปช่วยทหาร3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับที่โดนระเบิดนะครับที่เขาแขนขาขาดเขาเสียเลือดจนได้รอดตายที่ต้องช่วยทหารนะครับต้องช่วยทหารต้องช่วยตำรวจที่เขาโดนระเบิดนะครับแล้วเราทำในนามใครครับสภากาชาดไทยธนาคารกรุงเทพและดาราผู้ใจบุญใจดีทุกท่านที่ยืนอยู่ตรงนี้ครับดาราพยายามขายให้ได้เยอะๆนะผมอยากให้กาชาดมีถุงใส่เลือดให้กับทุกท่านที่อยู่ที่นี่วันปีใหม่รับรองขี้เมาเต็มถนนแล้วเราจะได้ปลอดภัยครับถ้าเราต้องเสียเลือดเราจะได้มีเลือดลูกของเราที่เรารักดังดวงใจก็จะได้ปลอดภัยเพราะเราบริจาคให้กับกาชาดไปใน20 บาทครับถ้าท่านอยากจะบริจาคเป็นปัจจัยก็ได้นะครับท่านก็จะซื้อบัตรก็ทิ้งหางตั๋วไว้เลยครับมีหางตั๋วให้เราทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะบอกว่าให้ท่านเขียนตั๋วไหนเอาไว้แล้วไปเช็คได้รางวัลไปรับได้เลยนะครับวันที่ 9 จะจับรางวัลวันที่ 9 ธันวาเราจะนำไปซื้อถุงใส่เลือดน้ำยาแยกเลือดผ้าก๊อซสำลีนะครับ
ขอเล่มหน่อยค่ะ
โดยที่ไม่ สำหรับคนที่มาเอาเลือด
ขอเล่มหน่อยค่ะขาดใบหนึ่ง
จากสภากาชาดไทยนะครับช่วยซื้อบัตรหน่อยครับ20 บาทครับธนาคารกรุงเทพร่วมกับสภากาชาดไทยนะครับและดาราผู้ใจบุญดาราผู้ใจดีนะครับ คนเหล่านี้ เอนโดฟินออกมาจากต่อมใต้สมองและเราก็จะทำให้ผิวพรรณดีสุขภาพแข็งแรงกาชาดทุกวันครับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หามาด้วยความเหนื่อยยากจะต้องกลายเป็นถุงใส่เลือดน้ำยาแยกเลือดผ้าก๊อซสำลีและต้องกลายเป็นบุญกุศลครับและบุญที่เราไปเห็นไปดูแม่ที่เขาแท้งเลือดนะครับเขาเสียเลือดมากแยกเลือดผ้าก๊อซสำลีครับและดาราเหล่านี้ขอให้เขามีแต่ความเจริญเขาใจบุญจริงๆครับดารานะครับได้มาร่วมกันเป็นสะพานบุญให้กับญาติโยมให้กับพ่อค้าแม่ค้าประชาชนที่นี่ขอให้ทุกคนรู้ด้วยหัวใจว่าต้องช่วยกันนะคุณผู้หญิงไทยจองนะครับ ท่านครับขอให้ทุกคนซื้อบัตรเราไปช่วยผู้หญิงที่เขาแท้งและทหารที่โดนระเบิดน่าช่วยมากน่าช่วยมากนี่ผมก็อยู่แบงค์เทพผมก็อยู่แบงค์เทพนี่ก็สภากาชาดไทยนี่ก็ดาราใจบุญนี่ก็ดาราใจดีเอาบัตรตรงนี้มาขายเพื่อนำไปให้กับกาชาดทั้งหมดเลยนะคุณผู้หญิงต้องช่วยบัตรไปซื้อถุงใส่เลือดน้ำยาแยกเลือดครับบล็อกสำลีนี่ก็20 บาทสภาที่ดารามาขายบัตร20 บาทเองครับไปซื้อถุงใส่มาจะกลายเป็นชีวิตใหม่นะครับช่วยกันนะผมอยากให้คนร่วมผมชอบทำบุญเพราะบุญจะนำความสุขมาให้พอย้ายโยกหลบลี้หนีไปได้แต่สิ่ง คือความตายหนีเท่าไรหนีไม่พ้นเลยสักคนครับแต่เมื่อเราหนีไม่พ้นเราบุญไปด้วยครับด้วยการซื้อบัตรเดินการกุศลเพื่อสุขภาพของเกิดเลือดเต็มเลยครับแต่เขารอดตายเพราะปัจจัยการซื้อน้ำยาแยกเลือดน้ำยาซื้อบัตรเดินการกุศลของเรา20 บาทเองครับแล้วดาราเหล่านี้ได้เห็นคุณค่าของสภากาชาดไทยและเป็นการช่วยแม่และเด็กที่โดน รถชนหรือว่าเสียเลือดจากการแท้ง อีกช่วยกัน20 บาทเองครับไม่ถึงว่า20 บาทช่วยบาท แต่หมายถึงลมหายใจของคน